สวัสดีค่ะพี่ตี้นะคะ Factory Flow ค่ะพี่ตี้เป็นผู้บริหารในบริษัทต่างชาตินะคะ มีหน้าที่ดูแลฝ่ายโลจิสติกค่ะ วันนี้นะคะพี่ตี้จะมาบอกว่าสาเหตุที่เราไม่สามารถนะคะแก้ปัญหา warehouse นะคะหรือคลังสินค้าได้ขาดสนิทนะคะ เพราะอะไรไปฟังกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ สาเหตุแรกคือเรานะคะ ไม่ทราบว่าขั้นตอนการทำงานที่ถูกต้องจริง ๆ คืออะไรนะคะ ถูกต้องอยู่ สี่ ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือทำรับถูกไหมคะ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือจัดเก็บ ขั้นตอนที่ สาม เคลื่อนย้ายและขั้นตอนที่ สี่ ส่งออก และแต่ละขั้นตอนมีวิธีปฏิบัติยังไงที่ถูกต้องนะคะ พี่ตี้ขอยกตัวอย่างง่าย ๆนะคะทำรับอันแรกเลย เวลาที่เขามาส่งของใบส่งของตรงกับของจริงหรือเปล่า ถ้าตรงทำรับในระบบนะคะ เมื่อทำรับในระบบแล้วนะคะ จะต้องบอกด้วยว่าเมื่อสินค้า A เมื่อเข้ามาแล้วจะเก็บไว้ในพื้นที่ไหน หรือในทางโรงงานเขาจะเรียกว่า location นะคะ เมื่อเรากำหนด location แล้วทางเด็ก warehouse นะคะ ก็จะต้องจัดเก็บนะคะ ก็คือใน location ที่เราบอกและจำนวนที่เท่ากันนะคะ ขั้นที่ตอนที่ สอง ก็คือการจัดเก็บเนาะบอกไปแล้ว ส่วนขั้นตอนที่ สาม ก็คือการเคลื่อนย้าย เคลื่อนย้ายระหว่าง location นะคะ หรือระหว่างพื้นที่ที่จัดเก็บใน warehouse เราก็จะต้องทำการบันทึกนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ย้ายจาก A ไป location B ฉะนั้นย้ายจาก A ก็ต้อง move จากเคลื่อนที่จากพื้นที่ A ไปพื้นที่ B แบบนี้ก็ต้องมีการบันทึกนะคะ ส่วนขั้นตอนการส่งออกจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะส่งออกส่งออกวัตถุดิบไปที่ฝ่ายผลิตกับส่งออกสินค้าไปให้ลูกค้า ทุกครั้งที่มีใบเบิกจากฝ่ายผลิต ก็จะต้องมีการจัดเตรียมนะคะ แล้วก็มีใบเบิก เช็คใบเบิกกับของที่เราจัดว่าตรงกันไหมเสร็จแล้วก็ทำการส่งออกให้กับฝ่ายผลิต แล้วเราก็ทำการบันทึกในระบบถูกไหมคะ ส่วนการส่งสินค้าสำเร็จรูปให้ลูกค้า เราก็จะต้องดูว่าออเดอร์ที่ลูกค้าให้มาเนี่ยมันตรงกับที่เราจัดไหมพอมันตรงกันเราก็ทำการส่งออกแล้วก็บันทึกในระบบ แค่นี้เองนะคะ คือขั้นตอน สี่ อย่างของการจัดการใน warehouse ที่ถูกต้องจำหลักนะคะที่ถูกต้องก็คือทำรับจัดเก็บเคลื่อนย้ายส่งออกค่ะเหตุที่สองนะคะที่เราไม่สามารถจัดการปัญหาคลังสินค้าได้แบบขาดสนิทนะคะ ก็คือว่าเราไม่ทราบปัญหาค่ะ ไม่ทราบปัญหาที่แท้จริงนะคะ ว่าปัญหาที่แท้จริงเกิดจากอะไรพี่ตี้ขอยกตัวอย่างเช่น ปัญหาสต็อกไม่ตรงของหายนะคะ อันนี้จากที่พี่ตี้บอกว่ามีสี่ขั้นตอนแล้วค่ะสี่ขั้นตอนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็คือทำรับจัดเก็บเคลื่อนย้ายส่งออก ของหายสต็อกไม่ตรงทุกอย่างเกิดในสี่ขั้นตอนนี้นะคะพี่ตี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆทำรับก่อนเนาะทำรับถ้าเรา มีของมาส่งแล้วเราทำการตรวจนับ แล้วสมมุติว่าเราทำการตรวจนับแล้ว จะทำเข้าเก็บในระบบแล้วเราลืมแบบเนี้ยเท่ากับว่าเรามีของร้อยชิ้นมาส่งถูกไหมคะ เราต้องทำรับร้อยชิ้น แล้วก็จัดเก็บในระบบเนาะแต่ว่าถ้าเราลืมทำรับเนี่ยนั่นหมายความว่าของร้อยชิ้นเนี่ยจะไม่มีการเกิดขึ้นหรือไม่มีการทำรับเข้ามาในระบบเราเลยถูกไหมคะอ่ะส่วนขั้นตอนการจัดเก็บ สมมุติว่าเรารับของร้อยชิ้นเนี้ยเข้ามาในระบบแล้ว และเกิดว่าเราเนี่ยบอกว่าให้ไปจัดเก็บที่พื้นที่ A แต่ว่าเด็กเนี่ยไปจัดเก็บร้อยชิ้นที่พื้นที่ B ในระบบก็จะบอกว่าร้อยชิ้นจัดเก็บที่ A ถูกไหมคะ แต่ในความเป็นจริงร้อยชิ้นไปจัดเก็บที่ B นี่ก็ทำให้เกิดปัญหาสต็อกไม่ตรงหรือของหายถูกไหมคะ ส่วนการเคลื่อนย้ายเหมือนกันค่ะ ถ้ามีการเคลื่อนย้ายนะคะ จากพื้นที่ A ไปพื้นที่ B หนึ่งอ่าห้าสิบ ชิ้นถูกไหมคะ สมมตินะ ย้ายจาก A ไป B ห้าสิบ ชิ้น A ก็จะเหลือ ห้าสิบ ถูกไหมคะ B ก็จะมีของอีก ห้าสิบ แต่ถ้าเด็กย้ายทีเดียว ร้อย ชิ้นไปไว้ที่ B หรือย้าย ห้าสิบ ที่บอกว่าให้ไปไว้ที่ B ไปไว้ที่ C แบบนี้ก็จะเกิดของหายถูกไหมคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการส่งออก ที่พี่ตี้บอกว่ามีการส่งออกให้กับฝ่ายผลิตนะคะ สมมุติว่ามีใบเบิกมาจากฝ่ายผลิต บอกว่าต้องการของชิ้นนี้ สามสิบ ชิ้นสำหรับล็อตนี้ถูกไหมคะ warehouse ก็จัด สามสิบ ชิ้นละ แล้วก็ส่งออกให้กับ production เสร็จแล้วเด็ก warehouse คนที่ส่งออกให้กับ production นะคะเขาลืมเอาใบเนี้ยมาให้กับคนที่สามารถบันทึกข้อมูลในระบบได้ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ของหาย หรือมีการส่งของออกให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งออเดอร์มา สองร้อย ชิ้น แต่ในความเป็นจริง